สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม มา 40 แรงอีกแล้วครับ รถหลายนะ มีแต่คันงามๆนะครับผม มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ L4018 ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งทั้ง SP ทั้ง BT ครับ แล้วผมก็จะหาแต่ตัวดาวน์ต่ำๆนะครับ ตัวใดดาวน์หลายเนี่ยผมก็จะผ่านไปก่อนนะครับ จะพามาเบิ่งตัวดาวน์ต่ำๆเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ คันแรก ลำดับ 3803 นี่ครับ นี่ รถปี 65 ครับ รถปี 2565 ครับ รถเข้ามาใหม่ๆเลย ใช้งานไปแล้ว 1,600 ชั่วโมงนะครับผม นี่ เบิ่งสภาพครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับ คือหาคันดาวน์ต่ำๆก็ยังสภาพดีจังซี่นะครับ ราคาบ่ได้แฮงหลาย แล้วก็ดาวน์ต่ำนะครับ สภาพยังดีนะครับผม มาเบิ่งเลย <coughs> อุปกรณ์หน้าหลังครับ ผ่านใบด้านหน้าผ่านหลังครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 425,000 บาทครับ ดาวน์เริ่มต้น 20,000 บาทนะครับ ดาวน์ 20,000 บาทนะครับ รับรถได้เลย ถ้าผ่อนเป็นรายปีก็รายปีมีงวดย่อยครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่อยู่ที่ 81,950 นะครับ 81,950 บาท อันนี้คืองวดใหญ่นะครับผม อันนี้คืองวดต่อปีนะครับ หรือผู้ใดอยากผ่อนเป็นรายเดือนก็มีนะครับ เดือนละ 7,800 นะครับ สำหรับคันนี้ <coughs> ผู้ใดบ่อยากมีงวดย่อยหรืออยากรวบงวดก็สอบถามได้นะครับ นี่ครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ยังเดิมๆอยู่นะครับ ส่วนต่างๆ อันนี้เพิ่นเอาเชือกมัดมาเห็นไหม อาจจะบ่ได้มีงบประมาณซ่อมอิหยังนะ เพิ่นอาจจะแบบซ่อมคร่าวๆไปก่อนนะ เดี๋ยวทางร้านเฮ็ดให้ใหม่เบิดนะครับ อะไรเนี่ยนั่นน่ะนี่บ่ดีครับ สั่งคือเปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่เลยนะครับ ตัวใดบ่ดีเนาะ ต่อไปก็คลัตช์นะครับ คลัตช์เดิมนะครับผม นอกนั้นก็ชุดเกียร์ชุดหยังก็เดิมเบิดนะครับ บ่มีดัดแปลงนะครับ คันนี้บ่ทันได้ขาดครับ เพิ่นก็ดูแลได้ดีเติบอยู่นะครับผม อันนี้คือสภาพเดิมครับ บ่ทันฮอดล้างนะครับ จองแล้วเก็บให้ใหม่อีกนะครับ ลูกค้าจองแล้วเฮ็ดให้ใหม่เลยนะครับผม ปรับสภาพให้ใหม่ ตรวจเช็คระบบต่างๆให้ใหม่ พร้อมใช้งานส่งฟรีฮอดบ้านครับผม สภาพข้างหลังก็ดีครับ กาวเฟืองท้ายเดิมนะครับ ฝาท้ายเดิมบ่ทันเปิดนะครับ ผานอยากได้ผานหยังเลือกได้นะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ ดาวน์เริ่มต้น 20,000 ครับ คันนี้โปรโมชั่นปี 65 พร้อมนะครับ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งคันต่อไปครับ ไปเร็วแน่จักหน่อย คันต่อไปปี 63 นะครับ รถปี 63 รถปี 63 ครับ ใช้งานไปแล้ว 1,400 ชั่วโมงนะครับ 1,400 ชั่วโมง รถก็มีแต่คันงามๆ ครับ มันเข้ามาใหม่เนาะ มีผู้ใดอยากเลือกรถหลายๆ คันงามๆ ครับ เข้ามาเลยครับ ช่วงนี้ มาเบิ่งอยู่ร้านได้ หรือให้ส่งทางไลน์ได้นะครับ คันนี้ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 35,000 บาท คันนี้สิดาวน์หลายแน่นะครับ สภาพยางแต่ละคันบ่ต้องเปลี่ยนกันเลยครับ ดอกยางเต็มๆ เลยครับ ดาวน์ 35,000 นะครับ งวดย่อย 2,000 ครับ งวดใหญ่อยู่ที่ 76,000 นะครับ 78,000 ถึง 76,000 78,000 นะครับ 78,000 นะครับ งวดใหญ่ 78,000 งวดย่อย 2,000 นะครับ หรือรายเดือนก็เดือนละประมาณ 7,600 นะครับ รายเดือนก็มีนะครับเด้อ ผู้ใดอยากผ่อนรายเดือนรายปีเลือกได้นะครับ อันนี้คันที่ 2 ครับ 1,400 ชั่วโมง ปี 63 ครับผม รถสีสวยนะครับ สภาพสวยเลย บ่มีตำหนิครับ บ่มีตำหนิ <coughs> เห็นปะ เฟืองฝาให้นะครับ บ่มีเปิดนะ ย่างมาเบิ่งรู้เลยครับผมว่า รถคันใดเป็นตาได้ซ่อมหลายซ่อมน้อย คันใดสภาพดี หรือว่าดาวน์ต่ำ หรือดาวน์หลายนะครับผม ผมก็จะหาเลือกเอาพวกที่ราคาบ่สูงแฮง แล้วก็บ่ได้ใช้เงินดาวน์หลายนะครับผม ที่ลงคลิปไปก็ลูกค้าเชียงรายเลยนะครับ เพิ่นจองไป โอ้ สุดยอดเลยนะครับ น้ำก็มาครับ รถก็จะเอา <laughs> โอ้ สู้ๆ ครับผม เอามาเบิ่งคันต่อไปครับ ปิดท้ายให้คันนี้ครับ ปี 63 ครับ 1,900 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์คือกันเบิดนะครับผม ราคาคันนี้ 450,000 บาท ราคาสิต่ำลงมาแน่ครับ ชั่วโมงหลายกว่าเขาก็ราคาต่ำลงมา 450,000 บาทครับ ดาวน์เริ่มต้น คันนี้สิได้ดาวน์ 20,000 นะครับ ดาวน์เริ่มต้น 20,000 บาทครับ ยางมีแต่คันงามๆ ครับ สีสันก็งาม ดูดีเลยครับ ตอนนี้ <coughs> หม่องแกะหม่องซ่อมบ่มีครับผม นี่ครับ ว่าคานหน้าก็บ่แกะครับ คลัตช์ก็เดิมๆ เกียร์ก็เดิมๆ นะครับผม สำหรับคนบ่รู้เนาะ นี่นะครับ คลัตช์จะอยู่หม่องนี้นะครับ อันนี้คานหน้าเนาะ เราจะเบิ่งกาว เบิ่งกาวนะครับ กาวบ่ ถ้ากาวดำแสดงว่าแกะแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังเดิมๆ อยู่ครับ อันนี้เกียร์ก็บ่ทันเปิดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังครับ แค่นี้ก็ดาวน์ 20,000 ครับ งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 76,000 นะ งวดใหญ่ 76,000 คันรายเดือนก็เดือนละ 7,400 นะครับ นี่ครับ ข้างล่างเห็นปะ นี่ครับ บ่ทันได้แกะนะครับ บ่ทันได้แกะนะครับ สามคันนี้บ่มีหม่องแกะนะครับผม ยางดีเบิดครับ สีสันงามครับผม สามคันนี้ดาวน์ก็บ่ได้สูงหลายนะครับ สนใจคันใดสอบถามได้เลยครับ 0610244343 ครับ 0610244343 ครับผม รถเข้ามาหลายแฮงครับ โปรโมชั่นเฮาก็ได้ดี แล้วก็เฮาได้เลือกคันดีๆ นะครับ ช่วงนี้มีให้เลือกแบบ โอ้โห เลือกได้เบิดมื้อนะครับผม ผู้ใดมักเลือก แต่อันนี้ผมก็หาคันที่ดาวน์บ่สูง ราคาบ่สูงแฮงนะครับ มาให้ ผู้ใดอยากได้รถต้องช่วงนี้เลยครับผม สุดยอดเลยครับ มีแต่คันงามๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีพร้อมนะครับผม ติดต่อกันเข้ามานะครับ 0610244343 ครับ 0610244343 ครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โปรโมชั่นดีๆ จั่งซี้อย่าพลาดนะครับ <coughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ